เอาล่ะมาช่วงนี้เรามีอะไรเพราะว่าตอนนี้บอกได้เลยครับรายการสมาคมนิยมยิ้มเนี่ยเรียกว่ามีคอนเทนต์แบบว่าอัดแน่นมาก
ค่ะ ใช่เราก็อยากให้มอบความสุขให้หมดดูตลกด้วยแล้วก็ดูสิ่งสวยๆงามๆไปด้วย
แต่วันนี้ได้ข่าวว่ามีแขกรับเชิญที่เป็นผู้หญิงสาวสวยด้วยร้องเพลงเก่งด้วยจากเวทีเดอะสตาร์
ใช่เป็นเดอะสตาร์ปีล่าสุดเลยทีเดียวพบกับเธอเลยเพราะเธอกำลังมีซิงเกิลใหม่ชื่อว่าไม่ใช่ก็คือไม่รักจากน้องหญิง The Star 11 ค่ะ
เชิญครับ
เธอฉันฟังเสียงเธอโดยไม่มองในตา คงจะแอบเชื่อว่าเธอนั้นพอมีใจ ที่เธอย้ำถึงฉันไม่ใช่ ไม่ได้หมายถึงเธอไม่รักต้องการให้ฉันคิดมากอีกเท่าไร อาจอ่อนไหวจนไม่อยากทำใจแต่สมองมันก็ยังทำงานเธอจะพูดคำไหนต่อจากคำนั้น มันก็ไม่สำคัญหรอกฉันรู้ คำว่าไม่ใช่ มีไว้ปฏิเสธคนไม่รักมันก็เท่านั้นนี่ฉันพูดถูกไหม เมื่อบอกฉันไม่ใช่ ก็หมดสิทธิ์แล้วแกล้งให้รอเธอทำไม ไม่ใช่ก็คือไม่รักจริงๆก็แค่นี้คำว่าไม่ใช่ มีไว้ปฏิเสธคนไม่รัก มันก็เท่านั้นนี่ฉันพูดถูกไหม เมื่อบอกฉันไม่ใช่ ก็หมดสิทธิ์แล้วให้รอเธอแค่ไหน วันหนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่งหรือรอจนตาย ฉันก็ไม่ใช่อยู่ดี
สวัสดีค่ะ อาหญิงอยู่กลางเลย สวยไหม
ผมบอกเลยว่าปีนี้ผมได้ไปเดอะสตาร์แล้วก็ได้ไปคอมเมนต์ด้วย
ทำไมอ่ะ อ๋อ
เห็นอยู่บนเวที ว่าสวยแล้ว
เขาสวยตอนนี้เขาสวยมาก
ใกล้ๆยิ่ง สวยใหญ่เลย
เห็น
ไหว้พี่เป็นพระเลยนะคะไม่ต้องไหว้เยอะเอาเป็นไงฮะตอนนี้เมื่อกี้ซิงเกิลเมื่อกี้ชื่อว่าเพลง
ไม่ใช่ก็คือไม่รักค่ะ
ไม่ใช่ก็คือไม่รักอันนี้เป็นครั้งแรกเพลงแรกเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพลงแรกของหญิงเลยที่ร้องคนเดียวใช่
นะคะนี่มารายการเราเนี่ยความสนุกสนานมีเรื่องโก๊ะๆมาเล่าให้เราฟังมาหญิง
<laughs> พี่มีแต่ว่ามันเรื่องแบบน่าอายมากเลยพี่หรอ
ไม่เป็นไร
โอ้ยพวกพี่ชอบ
เดี๋ยวนะ
พี่ชอบไอ้พวกหน้าอายพวกออกอากาศไม่ได้นี่พี่ชอบ
โอ้ โห
หรือความเจ็บปวดของคนอื่น
นี่คือพูดเอาจริงถ้าเล่าเรื่องนี้คือจะเล่าเป็นรายการแรกที่เล่า
อ๋อดีมาก
คือมันเป็นเรื่องที่หนูอ่ะแบบไม่คือไปเที่ยวกับเพื่อนนานแล้วอะไรเงี้ยแล้วไปเที่ยวทะเลกัน <laughs> แล้วคือแบบ
ค่ะ
เหมือนพักคอนโดอะไรเงี้ยค่ะแล้วทีนี้ก็หิวน้ำก็จะเข้าไปกินน้ำในตู้เย็นเฮ้ยมีน้ำหวาน
เอ้ย
สีสวยมากเลยตอนนั้นก็แบบ
เราต้องการน้ำตาล
หยิบมาปุ๊บเปิดเทใส่แก้วหอมเว้ย
เฮ้ย
อุ้ยหอมด้วย
เป็นน้ำอาจจะเป็นพันช์
ผลไม้สดๆอะไรอย่างงี้
เสร็จแล้วก็ กึ๊บ
เป็นไงรสชาติ
อร่อยไหมเพราะว่าเรากลิ่นหอม
คือตอนที่หนูเข้าปากไปพอดีค่ะแบบกำลังแบบพึบอมไว้ในปากปุ๊บเห็นตรงฝาขวดเขียนว่า floor
ฟลอร์ที่แปลว่าพื้น
เดี๋ยว
หรือฟลอร์ที่แปลว่าสำหรับ
พื้นอะพื้นอะพี่
ฟลอร์ คนละพื้น
ใช่ค่ะแล้วพอเห็นปุ๊บแล้วก็แบบหันไปบ้วนออกเลยคือยังไม่ทันกลืนยังไม่ทันอะไรคือจริงๆแล้วมันคือน้ำยาถูพื้น
มันคือ แล้วใครอุตริไปไว้ในตู้เย็น
พี่ว่าน้องไม่ผิดหรอกพี่ว่าเจ้าของไอ้คอนโดคนบ้าอะไรเอาน้ำยาล้างพื้นไปใส่ในตู้เย็น
ใช่ปะคือเพื่อนหนูผิดใช่
ใช่
คือหนูไม่ผิดไง
ไม่ผิด
และอีกอย่างจริงๆหญิงเห็นปุ๊บคำว่าฟลอร์หญิงคายออกเป็นพี่หอยฟลอร์อุ๊ยสงสัยกลิ่นฟลอรัมกลิ่นใหญ่นึกว่าดอกไม้
ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าเสี่ยงตายมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่
ถ้ามารายการเราแล้วเราต้องเอาแบบนี้ดีกว่า เอาแบบเสี่ยงชีวิตเสี่ยงของเขาเนี่ยมาอยู่บนเวทีของเราดีกว่าน้องต้นหอม
ได้เลยคือเราก็เหมือนแบบเล่นเกมสนุกสนุกร่วมกัน
ได้ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวมีอะไรที่ชอบไหมตุ๊กตามีอะไรที่ชอบไหม
มีสติชค่ะสติช
สติ๊ด คืออะไรฮะ
อ้าวพี่ไม่เคยดูอ่ะ
บ้านพี่น้ำไฟยังไม่ถึงค่ะ
ลีโล
นี่รู้จักเขารู้จักแต่สกอร์
ลีโลแอนด์สติช เดี๋ยว
ดูหน้าเราโง่มากเลยพูดถึงสติ๊ดเราเบอร์น้องก็เตรียมมาให้นี่
มันก็ไม่ได้พูด
ไม่ได้เล่นไม่ได้
อะไร
อย่างนั้นไหม
เล่นอย่างนั้น
ไม่ได้เล่นขนาดนั้น เอาอย่างนี้ดีกว่าเราจะมีคลิปให้ถ่าย
ไหนๆเราก็เป็นรายการเกี่ยวกับคลิป
สามข้อ ถ่ายให้ถูก ถ้าถ่ายไม่ถูกน้องต้องทำอย่างที่พี่บอก
ถูกทำโทษ
คุณผู้ชมครับ เกมคลิปมหาสนุกของเรา มีกติกาง่ายๆ แค่น้องหญิงต้องทายคลิปปริศนาให้ถูก 2 ใน 3 คลิป ก็จะรอดจากบทลงโทษสุดโหดของเรา
มาคลิปแรก
ค่ะ
คลิปแรกครับ นี่ฮะดูฮะปั๊บ ปั๊บปั๊บ
เป็นลีลา martial art นะคะ
เขาเรียกว่า เป็นคลิปเทพฮะ เทพฮะเทพต่างๆนะฮะนี่ปั๊บ
สุดยอด
คลิปนะฮะระดับเทพ โอ้ยตายแล้ว
เฮ้ย
นี่อุ้ย
อุ้ย ตอนนี้เป็นหมันแล้วนะคะคนนั้น
เป็นใช่โอ้โห โดนอีกแล้ว นี่ โอ้โห ต้องทายให้ถูก2 ใน 3นะครับ แบ่ง นี่ฮะลองดูนี่ครับ
ดูลีลา
ดูนะฮะนี่ระดับเทพทั้งนั้นนี่ ดูนี่ฮะป๊าบป๊าบนี่ดูดีๆฮะ วา
โอ้สุดยอด
บ นี่ฮะวาบป๊าบเข้าให้ สุดยอดทั้งนั้นครับที่เรามาให้ดูฮะป๊าบ
อ่ะ
ให้ทายว่า เทพหรือไม่เทพคือพลาดหรือไม่พลาดนั่นเอง คิดว่าเขาพลาดหรือไม่พลาดเทพหรือไม่เทพ
ไม่ค่ะ
ไม่เทพแสดงว่า
คิดว่าเขาพลาด
เขาพลาดนะฮะ
ใช่ค่ะรู้จัก ท่าเขาแล้ว
ดูจากท่าเขาแล้วมันเสีย balance หรือไงอ๋อ
หนูว่า
ไปเฉลยกันเลยครับ เขาทายว่าไม่เทพนะครับ โอ้โห ถูกต้อ
เก่งมาก
ง
ได้ไป1 คะแนน
อย่าพลาดนะครับถ้าพลาดปั๊บเรามีบทลงโทษทันทีเอาข้อที่2แล้วกันครับไปดูกันครับ
คลิกมา
เป็นเรื่องของสเก็ตบอร์ด นี
โอ้โห
่ เอาละครับเอาละครับเอาละครับดูฮะเป็น super slow
จริงๆด้านบนมีคนอุ้มเอาไว้
มีฮะ เอาละครับ
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
มันเป็นเขาเรียกไอ้สปริงฮะ
อ๋อ ถ้วย สปริง
นี่ดูดีๆฮะโอ้โห อะไรของมันเนี่ยมันเล่นอะไรของมันเนี่ย
เฮ้ยน่าเล่นนะนี่น่าเล่นมากเลยอ่ะ
เอาเครนแล้วเอาน่าจะเป็นผ้าใบนะฮะ
คนก็บ้านะ
นี่ฮะ เป็นเครื่องฮะเป็นกรองนะฮะดรัม
เครื่องมิกซ์เลยค่ะ
เอาละครับดูดีๆฮะดูดีๆนะฮะ มาแล้วครับ นี่ฮะโอ้โห เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยอีกนิดเดียว
เอาล่ะ
เอาละ คนนี้ที่เป็นคำถามของเราคำถามนะคะ จะ ล้มหรือไม่ล้ม
อย่าผิดนะอย่าผิดนะ จะล้มหรือไม่ล้มครับน้องหญิง
ไม่ล้มเลยอะค่ะ
ไม่ล้มนะฮะเดาใจกันแล้วนะครับทีมงานก้มหน้ากันเลยนะครับเอาละครับ
หัวเราะแห่ๆได้แปลว่าอะไร
หัวเราะแหะเลยฮะไม่ล้มนะ
ไม่ล้มค่ะ
ไม่ล้มครับ
ไปดูค่ะ
ล้มนะครับ ผิดต้อง
ข้อที่3
เป็นอะไรจ๊ะ
ไปดูคลิปอันนี้ค่ะ พวกพี่ก็ไม่รู้ อันนี้มาถึงก็ล้มเลยเหรอ ง่าวอ่ะ อันนี้ตลกอ่ะทำตัวเองพวกทำตัวเองอ่ะ
นี่ฮะ
จริงนี่อย่างเงี้ยตบน้ำห้น้า
โอ ย เอาละครับ
เฮ้ย
มันจะเล่นทำไมเอาอย่างแรกก่อนมันจะเล่นทำไม โอ้โห
โอ๊ยแล้วเหรอ
พวกเราเอาละอะไรครับอะไรครับอะไรครับเอาไปแล้วฮะไปแล้วฮะ
อะไรมาช็อตอ่ะ
เฮ้ย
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 เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
คุยแล้วถ้ามีคนอยู่ข้างบนน่ะ
เสร็จเลย
ลงมาขาหัก นางไม่มีอะไรยึดเลยอ่ะช่างมีมาตรฐานเหลือเกิน
จะเล่นทำไม
โอ๊ยแต่แล้ว แข้งขาเป็นรอยหมด แม่เจ้าอย่าบอกว่าแกโดนชนนะ
เฮ้ยโอ้ย
โอ๊ยจักรยานผิดจ้าจักรยานผิดเหรอ
มาทำไม อ่ะ
เขาข้างถนนอยู่อ่ะ เอาละค่ะคำถามเราอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงไหนจ๊ะ
คนเสื้อสีดำเมื่อสักครู่ชื่ออะไร
เดี๋ยว
ขอโทษนะคะใครจะไปรู้เธอล่ะคะ
อยากให้น้องโดนทำโทษ
ใช่อะไม่เอาชื่อดีกว่า
คำถาม ง่ายกว่านั้น
ง่ายกว่านั้นคือ
คนไหนได้ดอกไม้ค่ะ ดูจากวิธีของเจ้าสาวแล้วคนไหนนะที่จะได้ดอกไม้
ดูฮะ
เราไม่ดู
สองแล้วกันค่ะ
2เบอร์2
เบอร์
เสื้อดำอ่ะ
2คือคนนี้เฉลยครับ
เบอร์1ได้เบอร์1ได้ เบอร์1ได้
เพราะฉะนั้น
ตอบผิดไป2ข้อนะคะถูกทำโทษ
เอาละครับ และบทลงโทษของเราก็อยู่ตรงนี้ นี่
และบทลงโทษสุดโหดของเราในวันนี้ก็คือ ล้วงมะนาวในของทำหนอน
เอาละครับกฎกติกาของเราก็มีอยู่ว่านะฮะน้องหญิงจะต้องเอามะนาวออกจากหนอนให้ได้แต่ก่อนที่น้องหญิงจะทำเราพิธีกรเราจะสาธิตก่อน
ค่ะ โอเค
เฮ้ย
พี่ถ้าไม่เล่นได้ไหม
อะไรไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
อยู่ริมนั่นแหละ
ไม่พี่จะไปหา พี่จะมาหาปรึกษาพิธีกร
พี่หนูขอร้องพี่
ไอ้นี่ไล่เป็นหมูเป็นหมาตลอดเลย
ริมริมพี่ว่าริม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 ป่ะ
ไปต้อง ริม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 
ริมอะไรอ่ะเฮ้ยเจอแล้ว
อ๋อ
ยัง
นี่ไง
ไอ้นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละรู้แล้ว
หนึ่งลูกแล้วเร็วหนึ่งลูกแล้วเร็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 วเอาแล้วครับ
เฮ้ยเก่ง
หนึ่งลูกแล้ว
คุยไปลึกๆมันจะได้เจอแบบเมื่อกี้ทำแบบเมื่อกี้
พี่ออกไปก่อน
ทีนี้ไล่เราจังเลย เร็ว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 เอาแล้วครับเหลืออีก15 วิครับ
มันยังไม่ชินมืออีกเหรอนั่นไงนั่นไงได้แล้วได้แล้ว
นะลูกที่สองแล้ว
เลิศเลิศ
อีกลูกสุดท้าย
พอแล้วลูกสองพี่บอกว่าสองลูกพี่อ่ะมาจำได้
3 ลูกเพราะอีกลูกหนึ่งต้นหอมอ่ะ ต้นหอม อะไรเร็วๆ
เป็นคนไม่กินเปรี้ยว
อีกลูกซ้าย
พี่ดีกว่า
ฮะ
หนูจะนับถือพี่ไปตลอดชีวิตถ้าพี่ล้วงให้หนูหนึ่งลูก จริงๆหนูจากใจนะดูตาหนู
โอ้ยพูดอย่างเงี้ยโคตรหัวใจป้าหอย
แหม
โอ๊ย
พี่ตัวนี้หนูนอนกอดทุกคืนเลยนะ
โอเค
พี่
โอ้ยอย่าเพิ่ง เอ้ย แล้วนี่
เป็นผู้ชายนะ
แล้วถ้าตั้งถังสูงหอยนี่ตัวเท่าหนอนเลย
โอ้โหตัวต้นหนอนเลย
แล้วก็อีซักผ้ามาหน่อยปะ พี่อยากใช้วิธีเดียวหนู
ที่พี่ลอกเลียนแบบ กำเลยกำ
ได้เลย แม่งใช้มือ
พี่ที่บ้านสอนให้เล่นอย่างเงี้ยเหรอ
ที่บ้านสอนให้เล่น อยู่ไหนวะ
แม่ตอนนี้คุณต้นหอมกำลังจะแกล้งพี่หอยของเรา มาดูกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น แม่คุณต้นหอมถึงกับวิ่งป่าราบเลยนะครับ งานนี้
โอเค แล้ว
คอสตูมมาดูนี่พี่หนอนอยู่ในตัวฉันหรือเปล่า
เฮ้ยไอ้ต้นหอมอยู่บนหัวบนหัวบนหัว
อ้ายมาแล้วพี่บอลมาดู
บนหัว
แย่แล้วพี่บอลเข้ามาดู
บนหัว บนหัวแล้วบนหัวมันไต่หัวอยู่หัวบนนี้บนนี้บนนี้ปัดเร็วปัดเร็ว
เร็ว เร็ว มีเปล่า
ปัดกระทืบกระทืบมีเปล่า มีเปล่าดูดิ
หอยอย่าเอามือมาโดน ไปอยู่โน่นไปอยู่โน่น เอาวันนี้ก็สนุกสนานนะคะขอบคุณน้องหญิงนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ให้ฝากเพลงซิงเกิลอีกสักครั้งหนึ่งไหมฮะ
รหัสดาวน์โหลด
ฝากเพลงไม่ใช่ก็คือไม่รักของหญิงนั่นนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน1235009 และกดโทรออกค่ะ KK Box แล้วก็ iTunes ค่ะ
ค่ะช่วงหน้าตลกรออยู่ค่ะ
อะไรนะ
อีพี่หอยไป